Vision Become a one hundred year company. Mission Strive to make customer and people around us healthier and happier. วิสัยทัศน์ เป็นบริษัทที่ยืนยาว หนึ่งร้อย ปี พันธกิจ มุ่งเน้นที่จะทำให้ลูกค้าและคนรอบตัวเรามีสุขภาพดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น โดย Becare จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ Be Discoverer ค้นหาความต้องการของผู้อื่นที่แท้จริง Expectation ส่งมอบสิ่งที่เกินความคาดหวังของผู้อื่น Change รับการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสิ่งที่เราทำอยู่เสมอ Active มีความกระตือรือร้น มุ่งมั่น React with Positive ตอบสนองสถานการณ์ต่างๆ ด้วยการคิดเชิงบวก Encourage สร้างแรงบันดาลใจและสนับสนุนผู้อื่น